โอเค สวัสดีครับ สำหรับทุกๆคนนะครับที่ติดตามหมอภีมนะเอ่องวดที่แล้วไม่ที่ไม่ได้ลงเนี่ย เพราะว่า ภีมกำลังดูลาดราวเลขมันอยู่ว่าเลขมันอาจจะเปลี่ยนอะไรเงี้ยฮะ ก็เลยไม่ได้ลงเนาะอ่ะมาดูจากที่ดูแล้วเนี่ย หลายๆงวดผ่านมามัน ก็ยังคงอยู่ในสูตรเดิมที่ภีมคิดไว้นะครับเอามาดูงวดต่อไปดีกว่า งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมใช่ไหม เอ่อสิบหก กรกฎาคม หกสาม เด่นก่อน ภีมยังยืนยันตัวเดิมนะครับ เรื่องเด่นไหลเนี่ย ยังเป็นตัวนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับ มาเกือบทุกงวด เนาะ ถูกไหมอ่ะลองไปลองไปไล่ดูตั้งแต่งวดปีที่แล้ว ตั้งแต่กลางปีที่แล้วมาจนถึงตอนนี้ยังมีหกและแปดอยู่ เกือบจะทุกงวดเลย อืมโดยส่วนมากประมาณมาประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่มานะครับตัวนี้นะ อ่ะ งวดที่แล้วพีมไม่ได้ลงแต่มันก็ถูกแหละ แต่ก็ช่างมันเพื่อ <laughs> เพื่อไม่ให้เสียใจ แต่ก็ช่างมันเถอะเนาะ ผ่านไปแล้วอ่ะดูงวดนี้ดีกว่า พีมก็จะได้เป็น เอ่อหกแปดเนาะหกก่อน หกหนึ่งหกหนึ่งอีกแล้ว พลาดมาสองงวดแล้วหกหนึ่งเนี่ย พอเขียนหกหนึ่งชอบมาหกเจ็ด เสียใจมาก <laughs> เลยไม่ค่อยกล้าลงเท่าไหร่ตอนช่วงนั้น หกสี่ หกเก้านะครับ อืม แล้วก็คือมันชอบอีกตัวหนึ่งอะ แต่ช่างมันเถอะ ตัวที่แปดนะครับ แปดแปด แปดหนึ่ง แปดสี่ แล้วก็ แปดเก้า คืองวดที่แล้ว มันมีแปด สองตัวนี้ใช่ปะงวดที่แล้ว อันนี้คืองวดของวันที่หนึ่งใช่ปะหนึ่งกรกฎานะ อันนี้ชุดสองตัวนะครับ ละร้อยล่ะร้อยที่จะมาบนล่ะเลขอะไร ครั้งที่แล้วมันเด้งไปสองอันถ้างั้นพิมพ์ขอใส่เป็นสูตรนี้แทน สาม เจ็ด สี่ มาหนึ่งตัวนะครับ มาหนึ่งตัวนะ อืม สาม งวดที่แล้วมี สามแล้วด้วยเจ็ด อ่ะเดี๋ยวค่อยตัด แล้วกัน สี่เนี่ยพิมพ์ว่ามีโอกาสที่จะมาอยู่ เหลือตัวอะไรอีก เจ็ดกับสาม เจ็ดกับสาม วันนี้วันที่สิบสี่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก อ่ะตัดตัดสองตัวก่อนแล้วกันเนาะ ตัวไหนที่พิมพ์ชอบตัวไหนที่พิมพ์น่าสนใจนะครับตัวนี้พิมพ์ยังไม่ค่อยเท่าไหร่เดี๋ยวเปลี่ยนปากกาดีกว่า ตัวไหนที่ชอบ ตัวที่ชอบก็จะมีตัวนี้ โอ้ยปากกา ที่พิมพ์ชอบนะ ตัวนี้นะครับ เอ่อ ตัวนี้ แต่แปดอะ แปดมันเพิ่งมาปะ ไม่เอาไม่เอาตัวนี้ไม่เอาไม่เอา ตัวนี้ชอบสุดละ แล้วก็ ตัวนี้ก็ชอบนะแต่ว่าจะแปลงด้วยจะแปลงเป็นสองแปดด้วยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยอันนี้ไว้ หกแปดนี่คือเด่นกับเด่นมันอยู่ด้วยกันนะพิมพ์ว่ามันไม่น่าจะมานะพิมพ์พิมพ์ ติ๊ก มันข้ามมันไปเลยละกัน เออ ตัวนี้แทนแทนแปดสี่เป็นแปดเก้าก็มี หนึ่ง เซตแปดหรอ อ่ะเป็นหกหนึ่ง ชอบสีตัวนี้นี่ไม่เกี่ยว ก็จะมี ตัวที่เหลือนะครับก็จะเหลือเป็นสองตัวดังนี้ นะฮะ เอา เหลือหกหนึ่ง หกสี่ แปดเก้า แปดแปด สองแปด แค่นี้นะครับที่น่าสนใจ นอกนั้น นอกนั้นที่เหลือเนี่ย ตัวที่เหลือพวกนี้นะครับ เป็นแบบซื้อเบาๆ อันนี้เน้นเนาะ เน้นดีกว่า เขียนมาให้ดู จะได้แบบ เดี๋ยวไม่งง เดี๋ยวไม่เข้าใจ นะครับ อ่ะ รอง รองนี่คือกันทุน รองเนี่ยที่ พิมพ์เคยบอกหลายๆคลิปนะครับ คือรองเนี่ยเราต้องซื้อด้วย แต่ซื้อในลักษณะที่เราไม่เสียทุนไง อืม รองก็จะเป็นอันนี้ ใช่ไหม แล้วก็แปดหนึ่ง ตัดอันนี้ออก เป็นแปดแปดอยู่รอง นะครับ แล้วก็ อ่ะ แปดสี่ด้วยแล้วกัน นะฮะ สังเกตอะไรไหม เห็นอะไรไหมเอ่ย เด่นร้อย เด่นร้อยมันมีสี่ด้วย เด่นร้อยมีสี่ด้วย ตัวเน้น เน้นบน เน้นบนนะครับ จริงๆอยากให้เน้นตัวหก คือแปด แปดกับหกของพิมพ์อะ พิมพ์ลงทุกงวดอยู่แล้วใช่ไหมฮะ แล้วครั้งที่แล้วอะคือ มันมาแปดแปด แปดสองตัวเนี่ย งวดที่แล้วอะเนี่ย แปดสองตัว แล้วก่อนหน้าเนี้ยมันเป็นหก หกเด้งเหมือนกัน หกบนหกล่างเหมือนกัน พิมพ์จำได้ พอมันเด้งปุ๊บบนล่าง ต่อมามันก็เป็นเด้งแปดบนล่างเหมือนกัน ทีนี้เนี่ย มันจะเป็นเหมือนเดิมไหมที่หกมันจะมา นึกออกปะ พิมพ์ก็ไม่แน่ใจ แต่พิมพ์คิดว่าหก กับแปดมันต้องมาอยู่แล้วแน่นอนตัวหนึ่ง นะครับ แต่ทางทางใจพิมพ์อะเทไปทางหก มากกว่าที่จะเป็นแปด พวกเซตแปด อ่ะ เหลือแค่ประมาณนี้ อันนี้เด่น อันนี้รองนะครับ อ่ะ มาดูสามตัว สามตัวจะเป็นอะไร สามเนี่ยมันก็ยังไงไม่รู้วะ มัน อ่ะอันนี้อย่าลืมเน้นบนนะ แปดสี่อย่าลืมเน้นบนนะ เจ็ดหกเจ็ดหกหนึ่ง ก็ไม่น่าจะมีอะไรละอ่ะมาดูสามตัวเซตเน้นนะครับเซตที่มันเน้นๆนะ เน้น มองเห็นหรือเปล่าเอ่ยดูดีๆนะครับตัวเล็กนิดนึง เอ่อเอาสามก่อนละกันนะฮะ สาม หกหนึ่ง สวยวะ <laughs> ทำไมสวย ทำไมถึงสวย สามหกสี่อันนี้พิมพ์ ตัวนี้ไม่อ่าถ้าเป็นสามตัวสามตัวเนี่ย สามตัวสามหกสี่เนี่ยพิมพ์ไม่อยากให้เน้นนะ ถ้าเป็นสามตัวแต่ถ้าจะเน้นให้ไปเน้น พวกสองตัวแทนนะครับ ตัวนี้สวยวะชอบ สิ่งที่พิมพ์ชอบมันอาจจะไม่ออกก็ได้นะ <laughs> อย่าไปเชื่อมากนะครับ อ่ะต่อมาเป็น สามแปดเก้า สามสองแปด เขียนไปก่อนแล้วค่อยมาติ๊กเอาว่าอะไรเอ่ย ต่อมาเป็นเจ็ด เจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดหกสี่ ก็สวยดีนะ มันมีงวดไหนที่มันแบบชนบ้างไหมอ่ะถ้าชนก็ตัดออกไปนะครับมันไม่น่าจะชนนะ เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้า มันจะเรียงเหรอ โอกาสเรียงมันจะมีเหรอ ไม่น่าจะมีก็ ตัดมันไปนะครับก็เป็นเจ็ดสองแปด ต่อมาเป็นสี่ เด่นร้อยสี่สี่ ขอโทษทีครับ อ่าสี่หกหนึ่ง <coughs> สี่หกสี่ถ้าสี่หกสี่สี่สองตัวพิมพ์ขออนุญาตกันนะครับสี่ สองหกแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้กันนะ กันตัวมันเองนะครับเพราะสี่มันเป็นสองตัว แล้วก็เอ่อ สี่ แปดเก้า สี่สองแปด อย่างนี้ นะฮะ งวดที่แล้ว เนี่ยมันมาเนี่ยมันมันน่าจะมาแหละ อันนี้ไม่อย่าไปดูนะ ก็จะเหลือประมาณนี้ นะครับ ส่งตัวส่วนตัวรองอย่างเงี้ยฮะใครอยากจะเอาไปใส่ก็เอาไปใส่ได้แล้วกันเนาะพิมพ์พิมพ์ว่าประมาณนี้แหละ น่าจะโอเค นะครับ สองตัวมีเซตนี้นะครับเซตนี้นะ เซตรองเป็นเซตนี้นะครับบนล่างกลับนะ อุ้ยบนล่างกลับ อ่า อันนี้นะครับ อันนี้เป็นเน้นบนเนาะ ส่วนตัวพีมาชอบสี่ สี่ยังไงก็มา ไม่บนก็ล่าง แต่ถ้าสูตรพีมันเป็นอย่างเงี้ย พิมพ์ว่าใครชอบเล่นวิ่งนะครับ สี่บนไป อะไรที่มีสี่เน้นบนไปละกันเนาะ แปดสี่ แปดสี่ มันก็รักนะ แต่ก็ ก็ นิดนึงละกันนะครับ ดูดูเอา ก็อยู่ในนี้แหละ ประมาณนี้แหละ น่าจะใช่ ขอโทษทีนะครับ ถ้าเกิดว่า ลงบ้างไม่ลงบ้าง บางทีมันมี เหตุจำเป็นที่จะต้องแบบมานั่งคิดคำนวณใหม่อะไรอย่างเงี้ย เนาะ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกๆคนที่คอยติดตามหมอภีมนะครับ แล้วก็ ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่เอ่อทักมาในเพจ คอย <laughs> คอยเตือนภีมให้ทำคลิปให้อะไรอย่างเงี้ย น่ารักจังเลยผมชอบ โอเค ถ้างั้นไม่มีอะไรแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ วันนี้ลงเร็วเอ้ย งวดนี้ลงเร็วหน่อย เผื่อเอาไปคิดกับเจ้าอื่น ไปคำนวณดูกับเจ้าอื่นว่ามีส่วนไหนที่ตรงกันบ้างเนาะ ส่งท้าย สโลแกน การพนันไม่เคยทำให้ใครรวยนะครับ เนาะ เล่นสนุกสนุก อย่าลืมอุดหนุนรัฐบาลนะครับ แล้วก็สิ่งที่อยากจะขอก็คือถ้า อยากจะให้กำลังใจของพีม ให้จะให้กำลังใจพีมเนี่ย ไม่ต้องให้เป็นเงิน แต่ขอให้เกิด ขอให้เปลี่ยนเป็นการแชร์คลิปแทน แชร์ YouTube แทน อะไรอย่างเงี้ยดีกว่านะครับ เป็นกำลังใจให้พีมดีกว่า เนาะ แค่นี้พีมก็ดีใจละ กดไลค์เยอะๆ คอมเมนต์ในใต้คลิปที่ YouTube หน่อย อะไรอย่างเงี้ย ก็พอแล้ว พีมโอเคละ แค่นี้นะครับ ขอบคุณนะครับ สำหรับคนที่ติดตามเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ